แล้วแต่ว่าจิตเราเห็นอะไร แล้วคิดปรารถนาอยากจะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ เมื่อจิตคิดภพมันก็เลยอุบัติ มันก็เลยกลายเป็นวัฏวังวนของชีวิต สิ่งทั้งหลายบางคนเนี่ยว่า แม่คิดหรือมโนไปเองหรือเปล่า ไม่ใช่ เพราะอะไร ภาพนั้นยังติดอยู่ในดวงจิต เพราะถ้าเราคิดมันจะหายไป มันจะหายไป เพราะความคิดมันผ่านแค่สมองแล้วมันจะลบเลือนไป ตามเหตุและปัจจัยที่เราต้องอิงอาศัยพื้นที่ของสมองตลอดเวลา แต่พอมันประทับอยู่ในจิต สิ่งที่เห็นมันจะไม่เลือนหายไป มันไม่เหมือนกับสมองความทรงจำ ก็เหมือนภูมิปัญญาของคนเรา คนเราถ้าผ่านกาลเวลาการเวียนว่ายตายเกิด แล้วสามารถดึงภูมิปัญญาที่จิตของตัวเองเวียนว่ายตายเกิดได้ คนเรามีความสามารถมากมายที่เราเรียกว่าพรสวรรค์นั่นแหละ พรสวรรค์คือสิ่งที่จิตฝึกฝนมาข้ามภพข้ามชาติ ไม่ต้องศึกษาไม่ต้องเรียนรู้ เขาก็รู้ เขาก็เข้าใจเขาก็เป็นได้เขาเรียกว่าพรสวรรค์เพราะอะไร มันเป็นความสามารถในแต่ละภพเท่านั้นเอง โดยที่ในภพชาติเนี่ยไม่ต้องศึกษาไม่ต้องปฏิบัติไม่ต้องอะไร มันจะเปิดออกมาในเรื่องของความสามารถ บางคนแค่หยิบจับครั้งแรกก็เป็นได้เลย ก็สามารถทำได้นั่นแหละ ใช้กงกรรมกงเกวียนเป็นกงล้อเคลื่อนภพชาติครับ ถูกต้อง ก็คือ ถ้าคนเรารู้ ว่าคนเราเกิดมาเพราะอะไรแรกเริ่มเลย แล้วคนเราไม่ติดหลงในสิ่งที่เรามองเห็นในพิภพเนี่ย เราก็ไม่ต้องติดกับดักของสังสารวัฏไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดสวัสดีค่ะคุณอนันต์เอส นั่นแหละ เพราะอะไรก็เพราะเราไม่รู้ เราไม่รู้ แม้แต่ทุกวันนี้คนก็ยังไม่รู้ คนก็ยังมีอัตตาตัวตนคิดว่าความเก่งความฉลาด คือสิ่งที่นำพาให้คนเราประสบความสำเร็จซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่เลยเพราะอะไรความสำเร็จมันก็เป็นความสำเร็จทางโลก ไม่ใช่เป็นความสำเร็จทางธรรม เพราะสุดท้ายมันก็มีวันผันแปร พอเราตายจบภพชาติไป เราก็ต้องมาตั้งต้นใหม่ พากเพียรบากบั่นศึกษาเล่าเรียน แสวงหา